แน่นอนว่าเมื่อไรก็ตามลูกที่เราเอาสารละลายที่เข้มข้นต่างกันมาผสมกัน ความเข้มข้นก็จะต้องเปลี่ยนให้เราระลึกไว้เสมอเลยนะลูกทีนี้มาดูบ้างว่าเอถ้าเราเอาสารละลายมาผสมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ แน่นอนว่าเมื่อไรก็ตามลูกที่เราเอาสารละลายที่เข้มข้นต่างกันมาผสมกัน ความเข้มข้นก็จะต้องเปลี่ยนให้เราระลึกไว้เสมอเลยนะลูกเมื่อเวลาเราอ่านโจทย์เราเห็นว่าเอาสารละลายความเข้มข้นเท่านี้ ความข้นเท่านั้น ความข้นเท่านู้น มาเทรวมกัน ปริมาตรก็จะต่างๆกันออกไปถูกป่ะ แล้วพอมาเทรวมกันในภาชนะเดียวแน่นอนว่ามันจะมีความข้นที่เกิด คือไม่ใช่เกิดขึ้นใหม่ เป็นความเข้มข้นใหม่ที่เกิดขึ้น และหน้าที่เราเนี่ย เมื่อเราเห็นโจทย์ที่เขามีการเอาความเข้มข้นสารละลายเนี่ย หลายๆความข้นมาผสมกัน เราต้องคิดไว้ระลึกไว้เสมอเลยลูกว่าเราต้องหาความเข้มข้นที่เป็นความข้นใหม่ก่อน หรือความข้นหลังผสม ความข้นรวมที่เกิดขึ้นนั่นเองว่าความข้นรวมหลังจากเทรวมกันผสมกันแล้ว ได้ความเข้มข้นเท่าไหร่ แล้วเราถึงเอาความเข้มข้นนั้นไปใช้ต่อ โอเคไหมคะอ่ะประมาณนี้เนาะลักษณะเอ่อการคำนวณก็คือ เหมือนเดิมลูกเหมือนเราหาโมลรวม เพราะว่ามันก็คือ M รวม V รวม หรือจะเรียกว่าหลังผสมก็ได้นะคะ เอ็ม วี หลังผสมอ่ะคือเราจะเอากี่อันเทผสมกันก็ได้เนาะความเข้มข้นหลังผสม V หลังผสมสุทธิเป็นเท่าไหร่ ความข้นหลังผสมเป็นเท่าไหร่ พี่ใช้คำว่ารวมแล้วกันเนาะ M รวม V รวมก็เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วี สอง บวก ก็คือเอาโมลแต่ละอันบวกกันไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะอ่ะโอเคไหมก็คือ เอ็ม วี ทีนี้ถ้ามันมาในรูปความเข้มข้นอ่ะมันก็โอเคใช่ไหมลูก แต่ถ้ามันมาในรูปของกรัมนะคะ พี่จะแตกสูตรให้เลย คือจริงมันไม่ใช่สูตรนะ แต่มันแตกด้วยความเข้าใจ ลูกดูนะลูก เอ็ม วี เนี่ย M รวม V รวมเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วี สอง ซึ่งน้องๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมลูกว่าไออาการที่มันเหลือแค่ เอ็ม วี เนี่ย คือจริงๆมันมีหารพันหารพันอยู่ เก็ตป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพันกับพันมันตัดกัน พอมันเป็น เอ็ม วี ทั้งสองฝั่งอ่ะ พันกับพันอ่ะมันก็ตัดกันได้ มันก็เลยได้คอนเซปต์แบบนี้คือ M รวม V รวมได้เลย ทีนี้ถ้าสารของเราเป็นกรัมล่ะ อ่ะ สมมุตินะ M รวม V รวมรอเรือนะ นี่รอเรือ นะคะ เขียนไม่สวยขออภัยนะ อ่ะ ถ้าเป็นกรัมนะคะ สมมุตินะ อ่า ความเข้มข้นขวดที่หนึ่งเป็น เอ็ม วี ปกติแต่ถ้าขวดที่สองเป็นกรัมล่ะ อ่ะ เราก็มาจับความสัมพันธ์เรื่องกรัมนิดนึง น้องดูนะลูกพี่จะพิสูจน์ให้ดูที่มาที่ไป เรารู้อยู่แล้วว่า กรัมส่วนมวลโมเลกุลเท่ากับ เอ็ม วี ส่วนพัน โอเคไหม ในที่นี้คือเราระลึกไว้เสมอว่ากรณีนี้ V ของเราก็คือมิลลิลิตรหรือลูกบาศก์เซนนั่นเอง โอเคไหมลูก เพราะว่าเราส่วนมากโจทย์ของเราจะเป็นหน่วยมิลลิลิตร หน่วยลูกบาศก์เซน หน่วยมิลลิลิตร โอเคไหมคะ ดังนั้นอ่ะสมมุติถ้ามันเป็นกรัม สมมุติเขาไม่ได้บอกว่าขวดอ่ะเขาบอกขวดที่หนึ่งใช้ความข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ปริมาตร สองร้ อย เอ่ออันที่สองเติมตัวนี้ลงไปห้าสิบกรัมอย่างเงี้ยคือไม่ได้เติมในรูปของสารละลายแต่เติมเป็นของแข็ง เราก็สามารถแตกได้แตกสูตรได้ก็คือถ้าเป็นของแข็งใช่ไหมความสัมพันธ์เห็นไหมลูก เอ็ม วี คือตรงเนี้ยเราจะจัดให้อยู่ในรูป เอ็ม วี อ่ะเหมือนข้างบนเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นของแข็งก็คือ เอ็ม วี ก็จะเท่ากับกรัมส่วนมวลโมเลกุลคูณอะไรนั่นเองลูกคูณพันโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในรูปนี้ดังนั้นถ้ามันเป็นกรัมเราจะจัดให้อยู่ในรูป เอ็ม วี ใช่ไหมมันก็คืออะไรนั่นเองลูกกรัมส่วนมวลโมเลกุลคูณอะไรอย่าลืมคูณพันโอเคไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสารเราเป็นกรัม เราก็เขียนในรูปนี้ได้เพราะว่ากรัมส่วนโมเลกุลคูณพันคือเท่ากับ เอ็ม วี นั่นเองเห็นปะ เอ็ม วี เท่ากับกรัมส่วนโมเลกุลคูณพันโอเคอะน้องเขียนเพิ่มไปลูกนะคะคือพี่ไม่ได้เขียนให้เพราะว่า ก็กึ่งจงใจว่าจะให้เขียน <laughs> นะคะแต่ว่าคือให้เรารู้ว่าเนี่ยที่มาที่ไปเป็นแบบนี้เนาะแต่หลักๆก็คือเอา M รวม V รวมเอาทุกอย่างบวกกันเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรัมเราก็สามารถแตกสูตรได้นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเอง